สตรีมเมอร์หน้าใหม่สตรีมเมอร์หน้าใหม่เพิ่งเคยสตรีมเมอร์โทรศัพท์ครั้งแรก
ไม่ว่ามึงจะเป็นใครเริ่มกัน
เฮ้ยแรงก่อนเตะมันตัวนี้เตะมันออกไปแรงก่อน
กูว่าคอนไอ้เหี้ย
เหี้ย
มึงหนีไม่พ้นเจอนาตาย่า พอเลนช่วยหน่อย กูกำลังคิดเดี๋ยวเอาตัวเหี้ยอะไรล้วงนาตาย่าเลย ชาวนาคอสกูน่าจะตายในพริบตาเลย
แบท
ไม่ work แบทแมนมันล้วงได้แค่นาตาย่ามันจะล้วงตัวอื่นไปนะ
ป้อมบนนะป้อมบน เกลียดมันไป
โอ้ยเฟนิกเอลดอร์พ่อมึงตาย
ไม่กอดไอ้เหี้ย
และทีมกูเป็นทีมบุกทะลวงไง ตัวเหี้ยวะ ติวแล้วกัน
ฝั่งตรงข้ามเขาดูจัดเต็มนะ เราไม่เนี่ยอยู่ตัวเล่นมันมีหรือไม่มีแค่มองมันไม่ต่างกัน มันสเต็ปเดิมแล้วสเต็ปแบบดึงเข้าไปข้าม อยู่ในพุ่มนะ
เอ๊ะ ไอ้เดียว
อ๋อ
ไม่โดนไอ้ควาย
เรา ตอนนี้ มันก็เล่นโง่ๆเหมือนเดิมแล้ว
แค่มันแค่เป็น
แค่มองมันไม่ต่างกันเยอะ
แค่โง่ๆที่มีสเต็ปขึ้นว่าไง
แค่โง่ๆที่ขยับได้ไกลขึ้น
อันนั้นก็ดูดีนะ พี่คงไม่ว่าใช่ไหมผมแค่เคลียร์คลิปเฉย
โอ้คนเยอะไอ้เหี้ย
ตั้งมั่ง อันตราย เอ็งจะกลัวอะไรกันนี่ น่าจะมังกร
ช่วยด้วยช่วยด้วย กูบาช่วยหมูเด้งด้วยหมูเด้งเจ้าดาร์ก
นาตยาโดนนาตยาโดน นาตยา
เอ้ยไม่ได้นิดเดียว
เข้าเลยเข้าเลยมาแล้ว
ได้นะ ไอ้ได้
ได้สุดหล่อเป็นกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวย
ใช่เรียบร้อย
ได้สุดหล่อคนที่สอง ได้สุดหล่อคนที่สาม
อืม
ได้สุดหล่อคนที่สี่เนี่ย
ไป เป็นไงล่ะมึงเอามังกรตัวเดียวเสียหลายแสนเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเราได้กลับมาหลายบาทอยู่เนี่ยมันได้200เราได้มาหลายบาทอยู่เนี่ยไม่200
มีตีแล้วเว้ยจริง
ไอ้บั้งไฟพญานาค
โดนแบบโอกาสเต็ม
กูว่าอยู่มันคือรูปอะไรวะรูปไอ้รูปสีส้ม
กูแค่อยากลองสกิลเฉยๆกูจะเข้าไปดู วันที่อย่างนานเลยว่า
โอ้แต่
อ้าวชิบหายแล้วพี่ปอเลน
30
กูเพิ่งจากมาเขาสู้กันแล้ว
ไม่ กำลังไปใจเย็น
ตัด โอ้โหแล้วพายุกูโคตรหักหลังกูเลย <laughs> มึงมาหยุดตรงหน้าแก๊กเลยนะ
โอ้โหถ้า execute ยังเหลือเนี่ยเฮ้ยนี่มาแล้ว execute กู
เอาที่หน่อยโอ้ยที่ได้ด้วยสัตว์เด้
เอาวะมันก็ดูดีขึ้นนะ
อี เดี๋ยวไปเฮ้ย
เหี้ย ไอ้นี่ตัวอันติ
มึงดูกูเด้งเลือดเดียว ถ้ากูเปลี่ยนเป็นปอดเขียวในขนาด มีคนหิวมีคนหิว วาร์ปกลับก็ดีแล้ว
ตาย
เดี๋ยวกูกันกลางให้
กระโดดมันดีกว่าเหี้ย
บอกแล้วพี่ คิมเขาเป็นพี่ชายที่แสนดี
อาร์ตมึงมาได้ไหม
ไป
มาเลยล่างได้ไหม
ได้ตอนนี้กำลังตีกันอยู่
โอ้ยโดนดู แกตายแกตาย
ตายหนึ่ง
โอเรียนเกิดละให้มันไปเคลียร์ล่าง
กูควรจะเปิดโดเนทออกมาสัก20 บาท
ทำไมเขาเอาใส่มาแล้วไม่มีใครพูดถึงเลยว่าเหี้ย
มีมันรีไหม
โอ้มันจะตีกันนั่นแหละ ปอเลนกำลังดันอยู่
ตัวอะไรวะ กลัวอย่างเดียวกลัวโดนดึงอย่างนี้
ไปเลยไปเลยไปเลยให้ปอเลนดันให้ปอเลนดัน
พวกมึงไปแอคกันเยอะๆใครตีไกลบ้างมาตีป้อมดิ
บนเล่นบน
ต่อย
กูกันบนนะกัน
ปาล์มมาเคลียร์กลางกับกู
พี่บามรอเคลียร์กลางเลยเดี๋ยวกูจะกลายนี่กับไอ้ไคโตไคโตไคโตสู้เลยสู้เลย
เล่นอยู่บน
ถอยนะถอยถอยถอย
เก่งมากครับ โอ้เฮ้ยชิบ
โอ้ยใจ ตายสวย
ไอ้น้องไม่ได้แดกไอ้เหี้ย
ระวังเพื่อนมันมา
เดี๋ยวเราไม่เฮียพูดถึงตัวตลก
แม่งอยากได้กลางจัด
ตัวตลก
สี่ตัว
เลยพวกนี้
มาเล่นไม่รู้รู้แค่เดียวคืออย่างนั้นก็ skill โดนนะ
เขาเพื่อนหยิบมาหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบได้เลย
มันเกิดป่าแล้วระวัง
จับกูทำอะไร
ไอ้เหี้ยกดผิดกูได้กดผิดกูได้กดเหี้ยแม่งกดผิด
โอ้กูยังไม่มีกันเวท
เฮ้ย เฮ้ย
แต่ไรพอเลย
โอเล่นไม่ อย่าบอกเขาจะพลิกปลาดอก
เล่นป้อมกลางอย่างนี้
เขาจะ
ตีป้อมกลางให้แตกนะตีป้อมกลางให้แตก
เฮ้ยรอดเลย เอรอเกือบตาย
กำลังไหมกำลังไหมกำลังไหมโอ้ยโอ้ยผิด
สี่ตัวอยู่นี่ใครก็ได้แยกกัน
แกกับตาย
มึงเกือบตาย
ไอ้เหี้ยแกเกือบตายสัตว์โยนไปเหี้ยเรนดอร์โผล่มาไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลย
กำลังไปเติมกำลังไปเติม
มันไม่น่าใครดู
เจอ skill กูโยนไปยัง
ไอ้ฟอเรนฟอเรนมึงใจเย็นดิวะ
ตอนนี้ใจลูก ตายแล้ว
เฮ้ยคนนั้นเขาลำดุแต่เขาไม่รอด
ตาย ที่นี่ไหม ตีกันตายตีกันตาย
เฮ้ยชึบได้
สวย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 ตีหัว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 
หลบเรียบร้อย
ตายยามาตายยามาตายยาแก๊สมา
ไปกลางไปกลางไปกลาง
กูกดล้างแล้วกูกดล้าง พอมีโอกาส
จังหวะนรกพวกมึง
โอ้เลือดกูเต็มหลอดแล้วแม่งต้องเอาหลอดเขียวก็ได้ กูฮิวแรง
เหี้ย จอก
เอาสุดจังวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอาสุดเลย
เหี้ยเขากระจอก โอ้โอเวอร์ลอดอู้เก่งมากครับพี่
ไปมา
โอ้เทพไม่รวมกลุ่มมั้ง ทรงแบบนี้ฮาแน่นอนไหนขอดูดิเออใช่นะ
ทางมาดีกว่านะ
เออใช่ตะคิวอะมาอะไร
มา เรียนป่าเรา สองคนเชื่อให้ป่าน่าจะ execute มาเนาะ
ทำไมวะ กูตายกูตายแบบกูไม่ได้กดอ่ะ
กำลังล็อกอยู่ execute ใส่แม่งเลยพี่
โคตรเหี้ย กูตายก่อนพอดีอ่ะ
เริ่มมาก็เดือดเลย
พี่ป่ากับหมาป่าไอสัตว์ที่เลียปากกูตกใจเลยไอ้เหี้ย
เอาเลยเรียวมาเอาเรียวมาป่า เดี๋ยวโคตรเท่
ยื้อไว้ late game มันต้องตัวกลาง
มึงคิดว่าเรือมาประหยัดตัวอะไรสัตว์ไปกลางได้อะ
พี่ปาล์มดูดิ กูเขาชอบท่าเต้นเลย
เฮ้ยมันเป็นเหี้ยอะไรมันอลิสกูรัวๆเลยให้กูว่าครับกลับไปป่าเป็นกูเลยพวกมึง
อุ้ย เอ๊ะมันป่ารัวจังวะ
เขาก็บอกอยู่สายเวทรูนมันก็ต้องมีลดคูลดาวน์
อีเดอร์ไม่ออกแทงนัว
กูว่าศัตรูเอามังกรอยู่กูว่าศัตรูเอามังกร
โอ้โห โอ้โหโอ้โห แม่งยอมแลกยอมแลกเลย
เนี่ยถ้ากูเอา
ยากยาก
execute มาเมื่อกี้กูตายไปแล้ว
กูล้างบัฟยังไงให้ติดตันเลย กดออกแต่ไม่ติดตันนะไอ้เหี้ย
มึงกลับบ้านไอ้เหี้ย กูต้องยืนเลนต่อไอ้สัตว์
โอ้ย ไอ้ยะโคตรเดือดที่เรือมากูจะเอาขาป้อมไม่มีฟิกเกอร์เลย เราไปช่วยขาโอ้
เออชิบหายแล้ว ตัวอย่างไง
ล่าสุดป่ากูวาร์ปกลับไอ้เหี้ยตอนเพื่อนตาย โคตรใจไวถ้ามึงไม่ได้ฆ่านะมึงโดน
นิดนึง
skill กูหมดละเมื่อกี้ โอ้ พอละ skill กู
แล้วไปไฟตอนเพื่อน
โอ้เหี้ย ฆ่ากูเลยเหี้ยอะไร
มาอีกทีตอนศึกจบแล้ว คนนี้ไม่ธรรมดา มีคนดักป่า เฮ้ยยัดเขี้ยไม่ไปเอาเขาขาป้อม
กูไม่มีของอะไร
แล้วเขาก็ตาย
นี่ลิเลียมันตบกูยับเลยลิเลียเลนล่างเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย เล่นเลยเล่นเลยเล่นเล่น carry เล่น
เล่นอีกแครี่เล่นแครี่
กาจะคอมโบหยอกหยอกมาเล่นในสัตว์เอ้ยโดนที่เลียมาตบก่อน
โอ้ อุ้ยกูเกือบตาย กูไม่ตาย
วางนะในนะ
สัตว์เฮ้ยแม่งไม่ตาย หรือที่หว่า
เลียมาไอ้ยี่หมดศัตรูแม่ง มันโหดเลย
กูเพิ่งมีรองเท้ามันป้อมแหกไปหมดเลยป้อม
ดีใครจะทำอะไรครับ ตอนนี้ โอ้กิลเดอร์เนี่ยแม่งตัวสารพัดประโยชน์ชิบหาย
ทำได้ทุกอย่างแล้วกูเล่นเป็น
อัดเลือดได้ตอดเลือดได้ซีซี
ถ้าเพิ่งเห็นคนยืนเดิน
กิลเดอร์ตัวละครนั้นขึ้นอยู่กับคนเล่นเลยนะไอ้เหี้ย
รองเท้ารถฟูลดาวได้ออกมายิงเลยวะเฮ้ยกูกันไม่ไหวนะเลนล่าง ระเบิดตุ้ม
โอ้ โห อ่าพวก
โดนเหี้ย
โอ้โหพวกกูจะตายกันหมดแล้วป่ากูทำเหี้ยอะไร
ดาเมจกูเยอะ แม่งฟาร์มอยู่
ตูม
กูบอกแล้วว่ามันป่าไม่เป็นแล้วมันไม่รู้จักทำไม่มีเหี้ย ตั้งแต่มันไอ้เรียนโกโจแล้วมันว้ากลับบ้านกูรู้แล้ว
โอ้โหเชี่ยหางปาดทีเดียวตาย โคตรแรง
แม่งบอกเพื่อนถอยตัวเองทำงาน มีเพื่อนบอก
ตายซะ
โคตรตึง ตึงที่อะไรตายไปสามไปสัตว์
เหี้ยดีกว่า กูช่วยได้แค่นี้เลยเพื่อน พี่ปาล์มถ้าพี่ปาล์มล็อกเมื่อกี้นี่
กูเห็นแต่ป่าเขาแม่งเดินสี่เดินห้า
ไม่กล้าลองดิมันดูสามตัวอยู่ข้างหลัง
โอ้ไอ้เหี้ยกดอะไรไม่ติดเลย เมื่อกี้จะกระโดดจะกด skill สอง skill สองไม่ไป
กูฮิวก่อนไปเดี๋ยวกูกันล่างเดี๋ยวกูกันล่างไปกันตรงกลาง โอ้ยสัตว์เอ้ย
โดนตอดไปตายห่ากันหมดเลย
ตาย กูก็นึกว่าป้อมจะแตกเมื่อกี้ กูก็กิ้งหลบซะเท่เลย นั่นไง ไอ้เหี้ยแอสทิกแบบไม่มี flicker สิ่งที่เกิดขึ้น เย็ดเค 1-4 แม่เจ้า โอ้โหไอ้เหี้ยไวเลกิ้งยิงกูทีเดียวตายเลย เทพไม่รวมกลุ่ม
ดูไว้นะครับน้องๆหนูๆทั้งหลังที่มา
เทพมากครับ เฟนิกซ์มันออกชี้ไม่ไหวเลย มันยิงแรงนะแต่กูว่ายังไงมันต้องพึ่ง skill อย่างไรบอดี้ AI
เฮ้ย
โอ้
เฮีย AI แต่เป็นรูปโกโจ
เอ้ยฝั่งศัตรูเอามันจะเอาไฮเตะเป็น damage หลักเลยวะ โอ้ไม่ละ
เฮ้ยสวยมีแต่ตัวบางๆเลยนะเว้ย
ว่าจุด peak ของการ buff น่าจะอยู่ที่อารัมกับไอโตโร่เลย เฮ้ยดูหน่อย
เพราะกูอันนี้อยู่อะ กูไม่ได้ว่างช่วงนี้
โอ้ไม่ดูเฮียอะไรเลย
อะไร
อันเล่นปล่อยกูตาย
ด่าแม่ง
ทำอะไรครับลูกพี่
เอาอีมิน่าด้วยเอาอีมิน่าด้วย
โดนเดือนตัดป่าเมื่อกี้ดิต่อสะเงินกูแหว่งเลยเวลกูแหว่งด้วย
ออกของไว้ อืม ตีมันออกตอนนี้ของ
โอ้ยซานิก
กูเห็น 2 ทีมสองแล้วกูเข้าใจแล้ว offlane ที่แม่งเงินน้อยกว่าเรา
เฮ้ย อ๋อกูตกใจหมดไอ้เหี้ย
โอ้
กูนึกว่าเพนฝั่งนู้น
ไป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 
อืม เอาแทงต่อเลยเอาแทงต่อเลยเอาสัตว์
ล็อกอีก3 วิ ตีป้อมเลยทอยให้ป้อมแตกเลย
เอาเร็วเลย
เออเยี่ยมกินหมดแล้วกินหมดแล้วไปก่อน
ตัด
ไปเสียกำลังใจเสีย
ไม่ ขอบคุณมากไอ้เหี้ย ไม่มีการรับไม่มีการอะไรกูทั้งนั้นเลยไอ้เหี้ยกูโดนกระทืบอยู่
ช่วยหน่อยพี่ช่วยหน่อย
พี่ปาล์มอย่าไปตามมัน
ไปไป
ไม่ให้เตะเกิดตั้งไงนะ ไม่ทารอนยังไม่ออก
มันไม่กล้าเข้ามันไม่กล้าเข้าพี่ปาล์ม
ใช่เหรอ โอเค เฮ้ยไม่ดูเลย
พี่ปาล์มพี่ต้องเล็งตัวละครตัวใดตัวหนึ่งไว้เลยตอนนี้พี่เป็นตัวที่แรงสุดในทีมแล้ว พี่จะเอาใครพี่ก็เอาเลยบอกเพื่อนเลยเดี๋ยวเพื่อนตามมาให้
เฮ้ยกูเลยเหรอ
ยกเว้นไอ้เหี้ยเนี่ยมันไม่ได้คุยกัน เดี๋ยวกูไปกลาง
กูเป็นกันแล้ว
ไม่สนไม่หรอกกูจะเอาอีลีลินเล็งอีลีลินเลย
โอ้เยอะ
อลิสเตอร์อยู่กลางอลิสเตอร์อยู่กลาง
เอานะ
อลิสเตอร์อยู่กลางเลย
อ้าวเหี้ย อะไรวะ
ฮะ ไอ้เหี้ยนั่นแพ้ฮายาเตะแล้ว
กล้าที่
ไอ้ถ้ามึงรู้ว่าสู้ฮายาเตะไม่ได้มึงก็อย่าไปเล่นดิวะโอ้ย
โหดแล้ว โอ้เด็กดูโกโจแล้วมันสมองเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยเนี่ยไม่ไหว ไม่
รู้
ยืนเข้าพุ่มพอดีตอนกูกดอันตี
ว่าสู้ฮายาเตะไม่ได้ไม่ก็อย่าไปสู้ด้วยไอ้เหี้ยไหม
ไอ้ยะ ลูกพี่คนนี้เขาไม่ผ่อยไม่แผ่วจริง มงกุฎ
เอาอีกแล้วไอ้ไปตายแล้วไอ้เหี้ย
ฟาดกูสอง โคตรแรงไอ้เหี้ย
ในล่างไม่น่ารอดเลย
ตัวกูพลาดจริงแล้วเนี่ย แทนที่มันจะออกทารอนเนี่ย
เฮ้ยเจียยาโตะออนไลน์แล้ว
เอ้ยแรงไหนวะ
แพทมั้ง
ตัด
รีพอร์ตให้กูด้วยไอ้เหี้ย
สู้ไม่ได้ ของมันนำกว่า เอา เฮ้ยเออ
ไม่ตายแล้วมึงรู้เรื่องแน่
ไม่ตายเมื่อกี้กูเตรียมคำสบถไว้
หมดนั่นคืออะไร
อีลินอยู่ล่างนะ
ไม่ศพแรกของมันเลยนะเมื่อกี้เนี่ย ได้มาแบบหล่อๆ
สองตัวไม่อยู่ล่าง
โอ้มันเอายังมันเอายัง
เดี๋ยวกลับไปกันเดี๋ยวกลับไปกัน ต้องเคลียร์บนวะ ไอ้แล้วเลือดกูแค่นี้กูจะรอดไหมเนี่ย
ไอสัตว์หรือว่าเจได ลองสนิท เรียบร้อยลาก่อน
เออเขาตุ๊ดนิดหนึ่ง พี่ปาล์ม พี่ปาล์มเริ่มเลย aggressive แล้ว พี่ปาล์มพี่
เอซีเอเลยกู
damage แรงสุดในทีมแล้วพี่ต้องซัดทุกคนแล้ว
ไม่ออกกันเวทกันนะ รีบไหม ใช่ครับไม่เอา
รอพี่แท็กไปหนึ่งนะพี่ปาล์มถ้ารอบหน้าเจอกันซึกๆหน้าปุ๊บเอาวีล่าเลยเดี๋ยวผมกระโดดไปซัดแนวหลังเลย
ล่า
วีล่าเหี้ย
เอ้ยมีหน้า
ซามีนามีนาเอเอเลย
เอาเร็วเลยพี่ปาล์ม
ครับเข้าเล่นดิ
ตาย มึงตาย
เฮ้ย
อเลเตอร์ไม่แทบไม่ล็อกเลย
ไอ้เหี้ย
ดองไว้นั่นเลย
กูออกของผิดว่ะกูออกไอ้ตัดเวทผิดไอ้อะไรวะ เจ้ากอผิดอัน นี่ไง เอาอันนี้มาก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยน
ไม่ทำแอป
รีบออกจอก่อน
มันบอก ครับเอาแค่หมายเลขบัญชีไม่ได้เอารหัสบัตร เรื่องเงินธนาคาร
โอ้
เอากูตายเฉยเลยโห
เฮ้ย
ไม่ตายเลยเหี้ยโอเคกูรอด
มันเกิดเพื่อนมันเกิด
กูอุตส่าห์คิดว่ายืนอยู่ใกล้ๆแทงกูคงไม่น่าเป็นไรนะ
อาร์ตชิ้นต่อไปออกอะไรดี
โอ้ย damage มันกระจายดิเหี้ย
ตามลากกู
กูคิดว่าไม่น่าเป็นไรกูเลยเปิดซื้อของเลย
เออให้ดู ชิ้นต่อไปมึงเอารูอะไรมา จอก่อร้อยเหรอ
รูนตีเร็วเลย
มึงตีเร็วเหรอ มึงออกสโลเลย
โล
เงียบกาเอ็ด
นี่
พี่ปาล์มนั่นไม่ใช่จอเกาะ
ใช่กูถึงบอกว่ากูออกผิดอัน
เปิดดูของบ้างดิวะ
เอาที่โป้งครับที่โป้งครับที่โป้ง เขาเข้าไปแล้วครับ
รวมไป
เขาเข้าไปทำไมครับเข้าไปทำไมวะ
เออเขาได้เขาเกือบตายหมดเกือบตายหมด
คิดว่ามันส่ง
เกือบได้หมดแต่ว่าอันนี้เข้าไปก็ไม่ได้
กูไม่มีฟิกเนี่ย เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวระวังโดน
กูโดนล็อกเลยกูโดนล็อก
มันดึงไปไหน
ตาย
มันแก้ตัวไม่ทัน
ไปเอาไอ้ตัวเลยบน พี่ปาล์มเอามาผมมา
เดี๋ยวเดินกลางกับพี่แจ็คนำมาเล่นกลาง
พี่ปาล์มไปเดินหลักเดินดัก
มันไม่น่ามีตัวล้วงมึงได้
โอ้โห
เฮ้ยสนิทอยู่ล่างสนิทอยู่ล่างไปกันหน่อยคนนึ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 ง
ตี 20 วิตีกู 20 วิ
นะ
เดี๋ยวกูไปกันเดี๋ยวกูไปกันพี่ปาล์มไปช่วยนะไปช่วยนู้นเลย
มันไม่ดึงมันไม่ดึง มันคิดว่ากูมีล็อกเว้ยความจริงกูไม่มี เล่นเลยเล่นเลย
ล็อกมันจะดึงไอ้ล้างหน่อยล้างหน่อย
ล้างแล้วล้างแล้ว
ไป
กูเคลียร์คลิปได้ ไปเลยไปเลยไปยาวเลยไปยาวเลย ไอ้นี่ไหวอยู่
ระวังมันตียับนะ เลือดกูโลแล้ววะ ไม่น่ารอดพุ่มเฮียนี่ ถอย
HP is low. Back to
ถอยก่อนกูถอยละกูถอยละ
โอ้ยเอ้ย โอ้การล็อกเป้าสุดอัตโนมัติ
ระวังมันฟิกล็อก
พี่ปาล์มไอ้ลูกแก้วนะขายออกเลยพี่มีบูมสติ๊กอีกแล้วมันไม่คุ้ม
มึงฟิกผลักได้เลยฟาร์มตัวเฮียอะไรก็ได้ทำ damage ให้มัน
ตอนนี้พี่ล้มช้างได้ damage เพื่อ ยกเว้นซานินะซานิแม่งล้างสถานะได้ <laughs> อย่าเข้าใกล้ได้เลย
เลยเฮีย เอา The Beast เนี่ยหรือว่าจะออกเอ้ยออกไปเกิด
ออกตายเกิดเนี่ยตัวมึงเป็นตัวจ่าย damage มึงต้องยืนให้ได้สุด
เดินใกล้ๆกูมัน มันดึงแล้วมันดึงแล้วมันจะล็อกกูด้วย
ตาย
อะไรวะเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเลย
โอ้ยมีใครอยู่ไหมเนี่ยเฮีย
อยากเข้าอยู่แล้วแต่มันอเล็กเตอร์มันยืนดักอยู่กูเข้าไม่ได้
ไอเบรดบนไอเบรดบน
ทุกคน
ไม่ทันแตกเลยบน อย่าเข้าตอนแทงไม่อยู่สิ ใครวะน่ะ เออ ดี มันด้วยสาเหตุอะไรบางอย่างพวกมึงชนะไฟ
โอ้ยิง ไม่ยิง
ตาย
ไอ้เหี้ยไอ้ยอนกดทัน
ไอ้น้อง
ดีนะกดอัดเมื่อกี้นี้
ไอ้ยอนไม่กดทันนี่ไอ้อย่างเท่เลย
ดันแล้วดันเลยดันเลย
ไอ้เหี้ย
พี่แจ็ค
เดี๋ยวกูไปกันให้เดี๋ยวกูไป
ซานิดนะเว้ย
ใส่
กันให้
โน
มึงไหวไหม
ไม่ไหวไม่ไหวเหตุมันไม่ไหว
ไม่ไหว ไม่ไหวก็ถอย
พี่ปาไอ้นี่ฟัง
เที่ยวเอา
เฮ้ย
เอาดิเอาดิ
เอาเลยเอาเลยกูเกิดทันกูเกิดทัน
บอกแล้วกูไม่ไหวยังไงกูก็สู้มันไม่ได้
มันดูดเลือดแรงไอ้เหี้ยก้อนอ่ะ
มันไม่ได้ดูเลือดแรงมันแรงเลยแหละไอ้เหี้ย กูวางแผนไว้หมดแล้วไง รวมถึงการที่ไอ้นั่นมันเอาฟ้ากูไปแล้วอันนั้นก็เป็นแผนของกูเหมือนกัน
แดงแล้วกันไอ้เหี้ยไอ้กูได้ฟ้าก่อน
ไอ้นั่นไปเคลียร์คลิปต่อแล้วก็โดนไอ้นั่นฆ่าตายอันนั้นก็เป็นแผนของกูเหมือนกันเนี่ย
พี่ปานถอดเลยพี่
จุดจะจุดใส่มันคืนเนี้ยขอร้องสักดอกหนึ่ง
เดี๋ยวให้ปานถอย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 
มึงว่างไหม
ไม่ว่าไม่ว่าก็ยืนอยู่นี่
วางเล่นไอ้เหี้ยเลย
จุดจะจุดใส่แม่งนี่เฮีย
เอออันนี้
เนี่ย
กูชอบว่ะ
เข้าได้ไหมใครสักคน
โดนถอดแม่ง
กูไม่ได้ไม่ได้รอรับใครตัวมึงถอยมา
รอรับนะรอยาวจะเที่ยว
ตานิดมา
ใช่ใครก็ได้ชายที่นี่ดิ
อย่าชิป
ใจเย็น
โอ้ ซานิดแม่งโคตรแรงไอ้เหี้ย
นั่นแหละสนิท แรงแบบโอ้โห
มึงพิมพ์ส้นตีนเหี้ยเลย
ดีครับเล่นด้วยครับอุ้ยมีคนมาขอเล่นด้วย
อ๋อไม่ได้เอาขอโทษนะครับเมื่อกี้มันเด็กกระโปรงเจอเด็กกระโปรงมันต้อง aggressive
ผมเล่นชิลขนาดไหนอ่ะหายแล้ว2 ดาวอ่ะ